สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็น Husqvarna นะครับ K เจ็ดหกศูนย์ นะผมเดาๆประมาณ ห้าหก แรงนะครับ ตัวนี้มันเป็นไฟเบอร์นะครับ นี่นะครับสภาพใหม่นะครับ เป็นไฟเบอร์เป็นไฟเบอร์ใช้งานได้เลยนะครับ หรือไฟเบอร์ ของท่านหมดนะครับใช้ของบ้านเรานะครับ นี่ครับมีบังตัวนี้ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับครบชุดนะครับ ถอดออกได้นะครับ สายสะพายนะครับนี่นะครับยังหนาๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เดิมๆมาติดแล้วนะครับ ยางบีบน้ำมันนะครับ นี่นะครับ โช้คนะครับถังน้ำมันนะครับ มีตัว อ่ากดยกวาล์วด้วยนะครับ เวลาสตาร์ทจะได้เบาแรงท่านนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับท่านเครื่องจะยืดหยุ่นได้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมติดให้ชมนะครับ มีดับนะครับมีโช้คนะครับติดให้ท่านชมนะครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ ฝาตะคองนะครับ ฮัสวาน่านะครับ ตัวนี้ของอ่าซูจิเบนนะครับ ตัวนี้นำไปใส่ใบใบ ยางสานได้นะครับนอกจากใบตัดใบแบบนี้นะครับไฟเบอร์นะครับ เป็นใบตัดปูนก็น่าจะใส่ได้ด้วยกันนะครับเป็นเครื่องสองจังหวะนะครับ ติดง่ายนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีฝนตกนะครับลื่น เครื่องยังดีนะครับแรงอัดดีมากเลยนะครับ